ว่าจะดูรถจักรนะ
เบิ่งดูน้ำท่วมดงโดก
รถจักรเป็นขี่บ่ได้
ไฟแดงดงโดก
อ๋อเสียกลุยแล้วเสียกมือน้ำแล้ว
ป้าถูกป้านเบื้องนั่นกับพอเบื้องนั้น เบื้องนี้กับพอเบื้องนี้ น้ำเกือบเข้าเฮือนกับเจ้าพุ่นนะเอา
ว้า
เบิ่งน้ำกระเพื่อมพุ่นนะ
มันแหงวันนี้พูดว่า
เอานี่แหละอันป้ายรูดป้ายรูดน่ะ
นี่แหละ
คำว่าป้ายรูดป้ายรูดเท่านั้นอ้าว
เบิ่งน้ำกระเพื่อมกระเพื่อม
นอกแล้วบอก
เอา
อย่าจอดอย่าจอดเด้จอดแล้วนอก
เทแล้วบ่ นะท่วมตีนรถนะ
ว้า
ใช่ครับ
รถไฟจอดกันจะเปื้อนละรถมีไก่รถไฟอะ
ป้าด
อ่านหารถจีบได้ท่านผู้ชม
ห้านขายรถก็จนท่วม
มันคือยังมันในล่างเลยว่ะ
โอ้โห โอ้ย
โอ้ยรถขี่จนบ่ได้รถจักร
เอ็ม เอ็กซ์ เอส ป้าดโถ
อุ้มมูเอ็กเอ็ก แนมนึง
พุ่นน่ะแหนมเนืองกับพูน
อ้าวทำไม
โอ้พุ่นน่ะ บ่ได้ว่าแม่นน้อย
สิท่วมหนองพญาบ้านข่อยแล้ว
บ่ท่วมดอกมันตามมันอันนั้นอยู่แถวนี้นะมันอันนั้นมันเป็นเองอยู่แล้ว ยังเมื่อไหร่ฝนตกแห้งๆแล้วน้ำมันไหลบ่ทัน
ๆรถเก๋งอย่าหามาเด้อดงโดกนี่
ท่านผู้ชมนี่แม่นสภาพน้ำท่วมในมื้อวันที่ สิบเจ็ด กันยา สองพันยี่สิบสาม นะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเกิดมีฝนตกแฮงเรียนติดกันอย่างต่อเนื่องเนาะเฮ็ดให้มีน้ำท่วมขังบริเวณเส้นทางสี่แยกไฟแดง ท่านผู้ชม อยู่จุดนี้แม่นบริเวณสี่แยกไฟแดงเส้นจะขึ้นไปดงโดกเนาะนี่แม่นเส้นทางที่รถจะเลี้ยวเข้าไปตัวเมืองเนาะท่านผู้ชม เข้าไปเส้นบ้านพลพะเนา จุดนี้ก็มีน้ำท่วมขังเป็นบริเวณวง
แล้ว
ป้าถูกป้านเบื้องนั่นกับพอเบื้องนั้น
กว้าง
เบื้องนี้กับพอเบื้องนี้ น้ำเกือบเข้าเฮือนกับเจ้าพุ่นน่ะเอา
ว้า
เบิ่งน้ำกระเพื่อมพุ่นน่ะ
มันแหงวันนี้พูดว่า
เอานี่แหละอันป้ายรูดป้ายรูดน่ะ
นี่แหละ
คำว่าป้ายรูดป้ายรูดเท่านั้นอ้าว
เบิ่งน้ำกระเพื่อมกระเพื่อม
นอกแล้วบอก
เอา
อย่าจอดอย่าจอดเด้จอดแล้วนอก
เทแล้วบ่ นะท่วมตีนรถนะ
ใช่ครับ
ว้า รถไฟจอดกันจะเปื้อนละรถมีไก่รถไฟอะ
ป้าด
อ่านหารถจีบได้ท่านผู้ชม
ห้านขายรถก็จนท่วม
มันคือยังมันในล่างเลยว่ะ
โอ้โห โอ้ย
โอ้ยรถขี่จนบ่ได้รถจักร
เอ็ม เอ็กซ์ เอส ป้าดโถ
อุ้มมูเอ็กเอ็ก แนมนึง
พุ่นน่ะแหนมเนืองกับพูน
อ้าวทำไม
โอ้พุ่นน่ะ บ่ได้ว่าแม่นน้อย
สิท่วมหนองพญาบ้านข่อยแล้ว
บ่ท่วมดอกมันตามมันอันนั้นอยู่แถวนี้นะมันอันนั้นมันเป็นเองอยู่แล้ว ยังเมื่อไหร่ฝนตกแห้งๆแล้วน้ำมันไหลบ่ทัน
ๆรถเก๋งอย่าหามาเด้อดงโดกนี่